สมัยนี้คนไม่รู้จักป่าช้าเพราะว่าปัจจุบันนิยมเผาศพแบบไม่ได้ฝังเหมือนกับคนในสมัยก่อน ป่าช้าที่เคยเป็นที่ฝังศพจึงค่อยๆถูกขุดล้างป่าช้าไป แล้วก็สร้างตึกแถวให้คนนั้นอยู่ ใครต่อใครก็เลยได้พากันไปนั่งนอนอยู่บนป่าช้ากันเพลินเลย ที่เขาทำพิธีดีล้างศพจนหมดก็ดีไป ที่ไหนทำลวกๆพิธีไม่เข้าท่าศพก็เอาขึ้นมาไม่หมด ร้อยทั้งร้อยคนที่ไปอยู่นั้นเดือดร้อนแน่นอนไม่ต้องเป็นอันหลับอันนอน เพราะว่าผีในป่าช้าเก่านั้นออกมาอาละวาดจนหาความสงบไม่ได้ คุณธรรมนูญท่านได้เล่าเรื่องป่าช้าแตกนี้ไว้ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ของท่านในขณะที่ไปปฏิบัติราชการในนาที ซึ่งท่านก็บอกว่าไม่มีวันที่จะลืมเป็นอันขาด โดยท่านนั้นได้เล่าเอาไว้ว่าประมาณเดือนเมษายน พ.ศ. 2524 ท่านได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติงานในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ชาวบ้านอยู่เพียงแค่50หลังคาเรือน มีอาชีพทางกสิกรรม ที่พักและก็ที่ทำการนั้นอยู่นอกหมู่บ้านเป็นเรือนพัก2ชั้นมีชานสำหรับนั่งพักนั่งดื่มสุรากันแล้วก็ได้พูดคุยสังสรรค์ในระหว่างผู้ที่มีหน้าที่เมื่อพ้นจากเวลางาน บ้านพักนั้นเป็นเรือนพักของคนงานส่วนท่านเป็นเจ้าหน้าที่ราชการเพียงคนเดียวที่มาอยู่อาหารการกินก็เลยกินกับคนงาน โดยได้ให้ค่ากับข้าวกับเขาไป แล้วก็กินด้วยกันคุยกันไปก็ถูกคอดีนอกเวลาราชการแล้วก็เป็นราษฎรธรรมดานี่แหละ เรือนหลังนี้นั้นมี10ห้องท่านอยู่ห้องที่8เวลากลางคืนหน้าหนาวมันก็จะปวดปัสสาวะจะเดินลงมาข้างล่างก็ขี้เกียจอากาศมันก็หนาวก็เลยใช้การปล่อยออกจากทางระเบียงด้านในสุด เพราะตอนนั้นคนงานก็นอนหลับกันหมดแล้วและคนงานเขาทำกันอย่างนั้นหรือไม่อันนี้ก็ไม่สามารถรู้ได้ ทำอยู่อย่างนั้นนานเข้าก็เกิดเรื่องเข้ากับผมจนได้ เพราะการปัสสาวะลงมาจากบนเรือนลงมาบนดินนั้นไม่ถูกต้องด้วยประการทั้งปวง วันนั้นผมเข้าไปในตัวเมืองของเชียงใหม่ เพราะต้องไปรายงานข้อราชการที่ผมนั้นทำว่าไปถึงไหนแล้ว และก็มีหน้าที่ที่จะต้องเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จ กว่าที่ผมจะอำลาเพื่อนพ้องที่พาผมไปกินเหล้าเพื่อเป็นการสังสรรค์ก็เย็นยำพอถึงปากทางที่จะเข้าที่พักของผมก็ปากเข้าไป3 ทุ่มกว่า ฝนมันก็ตกแบบพรำๆผมก็เดินตากฝนเข้าไปจนถึงที่พัก มันก็ช่างวังเวงยิ่งนัก เพราะว่าเขาหลับกันหมดแล้วมีผมนี่แหละเดินเพ่นพ่านอยู่เพียงคนเดียว มาถึงหน้าห้องก็ปวดปัสสาวะอีกเช่นเคยก็เลยได้เดินไปที่เก่า แล้วก็ได้ปล่อยระบายทุกข์ออกไปจนเรียบร้อยก็เดินเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ได้เข้านอนเลย พอหลับตาสนิทก็เกิดฝันประหลาดฝันไปว่าได้ไปยืนคุยกับคนงานที่ไซต์งาน แล้วชวนกันไปเดินเล่นที่ด้านหลังที่พักซึ่งก็เป็นป่ารก แต่แล้วผมก็หลงกับคนงาน เดินวนไปวนมาอยู่ในป่ารกนั้นจนฝนตกหนักฟ้ากระหน่องเปรี้ยงปร้างผมจึงวิ่งฝ่าฝนไปยังกระท่อมที่เห็นอยู่ข้างหน้าไปถึงก็พบว่าในกระท่อมมีคนงานของผมมาขออาศัยหลบฝนอยู่ เจ้าของกระท่อมนั้นเป็นสตรีแต่งกายแบบว่าชาวเหนืออายุน่าจะประมาณ30ปีมีลูกอ่อนด้วย เธอให้คนงานนั้นไปนอนในห้องอย่างดีแต่ผมเธอบอกว่าให้ไปนอนตรงนอกห้องตรงที่หลังคาโว ฝนตกลงมาก็ทำให้พื้นเปียกส่วนเธอนั้นไปนอนใต้ถุนของกระท่อมที่เป็นห้องครัว ผมรู้สึกไม่พอใจเพราะว่าผมเป็นข้าราชการ แล้วเจ้าของบ้านดันให้ชาวบ้านไปนอนในห้องแต่กลับให้ผมนั้นไปนอนอยู่ที่ฝนนั้นกำลังตกแบบเปียกๆแต่ก็ช่างเถอะไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ผมนอนไปทั้งๆที่เปียกนั่นแหละพอตกดึกผู้หญิงคนนั้นก็อุ้มลูกขึ้นมา แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลง กระทืบยอดอกผมอย่างแรง ปากก็ว่ามึงมันมักง่ายนักทำน้ำหกไปเปียกที่ลูกกูทำให้ลูกกูไม่ได้หลับไม่ได้นอน ผมก็ร้องว่าเปล่าฝนมันหยดลงไปเอง เธอก็ร้องว่าอย่ามาแก้ตัว มึงมันทำน้ำหกลงไปปากก็ว่าด่าส่วนเท้านั้นก็กระทืบแบบไม่หยุดหย่อน ผมนั้นรู้สึกเจ็บและก็กลัวผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าหน้าของเธอนั้นยุบดำตาก็เหมือนกับฐานแดง ผมเผาพลุงพลัง มันผีชัดๆผีกำลังกระทืบยอดหน้าอกของผม ดูท่าเธอจะเอาให้ตาย เจ้าเด็กที่เธออุ้มมาด้วยตอนนั้นก็พลิกตัวกลับมาเผยอยิ้ม หน้าดำตาแดงเหมือนกับแม่ผมกลัวจนร้องเสียงดังลั่นที่สุดผมก็สิ้นฤทธิ์ร้องออกไปว่ากลัวแล้วกลัวแล้วที่ไม่เอาน้ำหกลงไปอีกแล้ว ไม่พูดเปล่าพนมมือยกขึ้นมาไหว้ จึงทำให้เธอนั้นหยุดกระทืบแล้วก็ยืนคำรามว่ามึงรู้สึกตัวก็ดีแล้วกูจะละไว้สักครั้ง ต่อไปถ้ามึงทำอีกกูจะเอาให้ตาย ผมนั้นเจ็บปวดร้าวไปหมดทั้งตัวลุกไม่ขึ้นจนกระทั่งตกใจตื่น มันน่าแปลกก็คือผมรู้สึกปวดเมื่อยไปหมดและจมูกยังได้กลิ่นเหม็นสางๆเหมือนกับสาบผีติดอยู่ที่จมูกด้วย คุณธรรมนูญได้ออกไปสอบถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านถึงเรื่องที่พักคนงานและก็ป่าด้านหลัง แม่เฒ่านั้นก็เล่าให้ฟังว่า ด้านหลังที่พักคนงานนั้นเป็นป่าช้าเก่า เพราะฝังศพคนที่มาบุกเบิกทำไร่ที่นี่ใหม่ๆตอนนั้นไข้ป่ามันชุม ใครตายก็ฝังไว้ในป่าช้านั่นแหละ ตอนที่ก็ปรับที่สร้างบ้านพักคนงานก็ได้เจอเข้ากับหัวกะโหลก ต้องนิมนต์พระมาบังสกุล จึงทำงานกันต่อไป ผีพวกนี้นั้นดุมากเพราะว่าตายระหว่างที่กำลังโลภคือได้มาจับจองที่ดินที่นี่กัน ได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกได้ทันทีว่าวิญญาณของแม่ลูกอ่อนนั้นคงจะเป็นวิญญาณของคนที่ตายในไร่ ระหว่างที่มีการจับจองที่ดินนั่นเองและคุณธรรมนูญได้ปัสสาวะลงไป คงไปโดนที่ที่เธอนั้นถูกฝังอยู่ เธอจึงได้มาปรากฏตัวในความฝันเพื่อแสดงความโกรธท่านก็ได้เล่าต่อไปอีกว่าผมก็เลยได้เอาเงินก้อนหนึ่งไปซื้อสังฆทานอย่างดีนำไปถวายพระที่วัดใกล้ที่สุด บอกกับท่านเจ้าอาวาสว่าผมขออุทิศให้กับผีแม่ลูกอ่อนที่ผมนั้นได้ล่วงเกินเธอเจ้าอาวาสท่านก็ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เธอโดยตรงเมื่อเสร็จพิธีแล้วผมก็ได้กลับมาที่พัก พอมาถึงก็จุดธูปไปปักเอาไว้ตรงที่ผมนั้นได้ปัสสาวะลงมา และก็บอกกับเธอว่าอภัยให้ด้วยเพราะไม่รู้ว่าเธอกับลูกนั้นเดือดร้อนต่อไปจะไม่ทำอีกและจะบอกให้คนอื่นนั้นไม่ทำด้วย ขอเธอนั้นจงอโหสิกรรมให้กับผมด้วย ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่เคยมาเข้าฝันผมอีกเลยจนกระทั่งวันที่7หลังจากที่ผมนั้นได้ทำบุญอุทิศให้กับเธอก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ตอนดึกผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอรู้สึกตัวก็รู้สึกว่าทางห้องนั้นมันอบอวลไปด้วยกลิ่นเครื่องหอมแบบน้ำอบไทย หอมจนรู้สึกสำลัก กลิ่นนั้นหอมตลบอยู่นานจึงค่อยๆจางไป ผมไม่เคยใช้เครื่องหอมหรือว่าน้ำอบไทยแต่กลับได้กลิ่นรุ่งเช้าผมสอบถามกับคนงานว่ามีใครใช้น้ำอบไทยบ้างหรือเปล่าก็ปรากฏว่าไม่มีใครใช้เลย ถามว่าใครได้กลิ่นหรือไม่ก็ไม่มีใครได้กลิ่นผมจึงไปนมัสการถามเจ้าอาวาสที่ผมนั้นได้ไปถวายสังฆทานท่านก็บอกกับผมมาว่า ก็เขามาบอกให้รู้ไงว่าเขานั้นขอบใจแต่เนื่องจากเขาไม่ได้ปรากฏตัวกลัวคุณโยมนั้นจะตกใจเลยได้ให้กลิ่นน้ำอบไทย ผีนะเขาทำได้ทั้งนั้นแหละ ทีหลังก็อย่ามักง่ายอีกนะโยม